สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
พบกันอีกแล้วอีกวันหนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว
เริ่มต้นวันนี้กลางสัปดาห์แล้วหรือเปล่า
กลางสัปดาห์แล้ววันพุธแล้วค่ะ
เร็วเนาะ <laughs> เวลา
ใช่เดี๋ยวแป๊บๆก็จะเสาร์อาทิตย์ได้หยุดพักผ่อนกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อเช้าอ่านข่าวแล้วรู้สึกสลดมากนุก
ค่ะ ใช่ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
เออใช่ค่ะ
นะที่นักศึกษาจุฬาหลายๆคนคงจะได้รับทราบข่าวไปแล้วล่ะว่าแขวนคอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ผูกคอตายเพราะว่าสาเหตุเนื่องมาจากเธอทำศัลยกรรม
ค่ะไปทำที่ปาก
ทำศัลยกรรมแล้วบอกว่าไม่สวยคือไม่เป็นที่พึงพอใจคืออาจจะโดนเพื่อนเพื่อนๆแบบพูดหรือว่ากล่าวว่าเยอะ
ค่ะ คงจะหลายด้านแหละ แล้วมีความรู้สึกว่าไม่พึงพอใจในตัวเองด้วย
อืมใช่ค่ะ
ไปทำแล้วผิดพลาดแล้วรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็เลยตัดสินใจที่จะปลิดชีวิตตัวเอง
ค่ะ ปลิดชีวิตค่ะ แต่น่าเสียดายตรงที่
ค่ะ
เธอเก่งนะ
กำลังจะรับปริญญาด้วย
เกียรตินิยมด้วยอันดับสอง
คือเหมือนกับแบบทำเพื่อตั้งใจที่จะแบบพอวันไปรับปริญญาก็จะแบบว่าโอเคดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อยากจะสวยใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างหวังนะคะ ดังนั้นก็คือเนี่ยแหละนั่นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ยังไงก็
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราเสียใจกับครอบครัว
ใช่
ของนักศึกษาจุฬาท่านนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ฝากบอกสาวๆใช่
ฝาก ฝากเตือนน้องๆ แล้วก็เยาวชนหลายๆ คนด้วยนะคะที่อย่าคิดผิดคือเราอย่าไปมุ่งหวังที่จะแบบจะต้องสวยอย่างเดียว
ค่ะ บางทีตั้งความหวังกับสิ่งที่มันเสี่ยงอ่ะ
สูงไปนะใช่ค่ะ
แล้วพอมันแบบเกิดผลที่ไม่ดีก็จะรู้สึกแย่แล้วบางทีเนี่ยด้านนิสัยภาวะอารมณ์และสุขภาพจิตส่วนตัวด้วยที่จะควบคุมความรู้สึกนั้นได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาครอบงำตัวเองเลยเพราะว่ามันเป็น่สิ่งที่ไม่ดีซะทีเดียว
ใช พ่อแม่ต้องเสียใจแค่ไหนเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆสังคมสมัยเนี้ยเขาชื่นชมคนที่เก่งนะไม่ได้ชื่นชมแต่คนที่สวยอย่างเดียวคือคนที่เก่งเนี่ยบางมุมมองเนี่ยมันสามารถทำให้คุณเนี่ยดูสวยขึ้นมาได้เลยในทันตา
ค่ะ ใช่ ใช่สวยนี่แค่เชยชมไงแต่ว่าถ้าเก่งจริงเนี่ยคนชื่นชมยกย่อง
ใช่ค่ะ อืม ยังไงน้องเขาก็เก่งอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะยังไงฝากความเสียใจด้วยนะคะกับครอบครัวนี้ค่ะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาช่วงหน้าค่ะแน่นอนว่าแอมมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีๆค่ะกับการป้องกันโรคเบาหวานด้วยนุก
ค่ะ ดีเลยนะคะเพราะคนเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วแบบเสียชีวิตจากโรคนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะและช่วงหน้าค่ะจะพาไปดูภาพนะคะ
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ
เป็นภาพที่เป็นเส้นเลือดในสมองของคน
ค่ะ
ภาพเส้นเลือดสดๆ
อืม
และของคนยังมีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ
เป็นภาพชนะเลิศการประกวดนะคะ
จริงเหรอ ค่ะ
แล้วก็มาบอกด้วยว่าคุณจะป้องกันเส้นเลือดในสมองของคุณให้ปลอดภัยได้อย่างไรในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ